ครับวันนี้ผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ เป็นผู้ส่งเสริมการปลูกโกโก้ ของบริษัท KUN นะครับ วันนี้ ผมดีใจมากเลยนะครับ ท่านผู้ใหญ่ นะครับที่ ของอำเภอคีรีมาศหมู่
บ้านเกียวทอง
9นะครับก็ได้ โทรไปหาผมแล้วก็ให้ลูกบ้านได้ปลูกวันนี้จองกันถึง 20 กว่าไร่นะครับ ก็ครั้งแรก ก็มาฟังเพียงแค่ 5-6 คนแล้วก็จองกันเลย เดี๋ยวมาพบกับผู้ใหญ่เลยครับว่าท่านชื่ออะไรอยู่บ้านอะไร แล้วก็
แรงบันดาลใจ
ทำไมถึง ให้กับลูกบ้านมาปลูกโกโก้
แรงบันดาลใจ
ครับ ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ ครับ
ครับผู้ใหญ่ก่อนอื่นเดี๋ยว บอกชื่อก่อนฮะ
ครับผมนายราเชนแจ่มทุ่งนะครับเป็นผู้ใหญ่ หมู่ที่ 9ตำบลนาเชิงนะครับหมู่บ้านเกียวทองนะครับอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่แรงบันดาลใจนี่ก็คือว่า จากได้คำแนะนำจากอาจารย์นะครับ ที่บ้านผมนี่ก็ทำอะไรหลายอย่างครับลองแล้วมันเอ่ย ยางเอ่ย
อืม
มันก็ไม่ได้ผลนะครับ
อืม
พออาจารย์มาแนะนำ ก็อยากจะลองทำดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรโกโก้
อ่า
ครับผมก็ อาจารย์ต่อเลยครับ
ก็ มีความมั่นใจ
มี
ณวันนั้นคือเรารู้จักกันคือท่านนายอำเภอเนาะ
ครับ
นายอำเภอชื่ออะไรนะ
อีโอลานครับ
โอลานของอำเภอคีรีมาศเนาะก็โทรไปหาผมก็ตกใจเหมือนกันเขามีโปรชัวร์พอนั่นเสร็จแล้วก็
ครับ มากครับ
ให้ผมมาอธิบายในที่ประชุมของผู้ใหญ่บ้านกำนันเนาะ
ครับ
พอดีผู้ใหญ่บ้านก็ได้ยินวันนั้นก็วันนี้ก็เพียงแค่อีกไม่กี่วันเนี้ยเนาะ
ครับ
เมื่อสัก
ประมาณอาทิตย์นึง
ทิพย์
อาทิตย์นึงแล้วก็โทรมาหาผมเลยแล้วตรงนี้ที่ของผู้ใหญ่นี่โอ้โหตรงนี้มีเท่าไหร่นะกี่ไร่นะ
ลิงหลอกหมา ทำเป็นลิงหลอกหมา
8 ไร่นะครับที่จำนวน
8 ไร่แล้วยาวเป็นกิโลกว่าเลยเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ถนนถึงเขาเลยใช่ไหม
ถึง เขาจากถึงเขา
อันนี้เขาคือเขา
หลวง
หลวงของจังหวัดสุโขทัยที่มีชื่อเสียงนะครับโอ้โห
ครับ
ยอดเขานารายณ์ไง
ไม่แพ้ ไม่แพ้ภูกระดึงเหมือนกันถ้าขึ้นไปนะผมเคยไปนอนแล้วข้างบนนะแล้วทีนี้อย่างนี้ครับ
<laughs> ครับ
ในการปลูกโกโก้ครั้งเนี้ย พอวันเนี้ย เอาพอสั่งจองกันเลยแล้วจะปลูกเดือนไหนนะ
ธันวาครับ
ธันวา
ธันวากลางๆเพราะเดือนธันวานี่มันจะปลูกคือว่ามันจะได้ช่วงของที่ว่าต้นไม้คือ
ทำไมถึงต้องปลูกธันวา
จะสมบูรณ์เนี่ยก็คือช่วงนี้นะครับ
ไปฝนต้นหนาว
เนี่ยครับเนี่ยนะครับเกษตรกรนะฮะคือท่านผู้ใหญ่บอกว่าปลูก
ช่วงธันวา ครับ
กล้องมานี่
ช่วงเนี้ยคือเขาเรียกอะไรต้นหนาว
ครับ
ไปฝน
ปลายฝน
ปลายฝน
ต้นหนาว
ต้นหนาว
ต้นหนาวแล้วมันจะสมบูรณ์
ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอดีที่ของผู้ใหญ่นี่มี8ไร่ตรงนี้ยาวกิโลกว่าแล้วเห็นว่าอะไรที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยว
มันจะโตไว
ครับ
ของ คีรีมาศด้วย
ครับที่เที่ยวของคีรีมาศครับน้ำตกลำเกียวครับ
ตรงไหนฮะน้ำตกลำเกียวอยู่แถวไหน
เข้าไปนี่ครับติดกับเขาหลวงนี่ครับ
ติดกับเขาหลวงนี่เลย
โชค
ด้านหลังก็เป็นอะไรน้ำตกสายลุง
ครับด้านหลังน้ำตกสายลุง
เออ มีที่สวยๆมีน้ำตกกี่ที่ที่เนี่ย
ที่นี่มีก็น้ำตกสายลุงกับลำเกียวนะครับที่รู้ๆมานะครับ
อ๋อที่สวยนะ
ครับ
ต่อไปก็จะมาดูต้นไม้
ทีนี้เราก็จะมาดูโกโก้ แล้วก็โกโก้นี่เป็นไม้ประดับแล้วมันสวยเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะ
ครับ
ดกไหม
ดกครับใช้ได้ครับ
ทำยังไงจะให้ดก
ทำยังไงจะให้ดก
เออ
ก็ต้องหมั่นดูแลรักษาครับให้น้ำให้ปุ๋ย
ฉีดฮอร์โมน
ฉีดฮอร์โมนอะไรนะครับ ครับต้องดูแลรักษาถึงจะดก
ดก
เขาดูแลเราเราดูแลเขาก่อน
ทีนี้โกโก้เนี่ยเป็นพืชเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรต้นไม้ทองคำ
ครับ
เพราะว่าราคามันแพง เพราะว่าในประเทศไทยเราปลูกได้แค่ 13 ประเทศเท่านั้นในโลกนะฮะปลูกได้แค่ 13 ประเทศ แต่คนกินทั้งโลกเลย แล้วในโลกเรามี 200 กว่าประเทศ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเกษตรกรนะครับ ประกันราคาอยู่ที่ลูกสุกนะครับ ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 10 บาท แล้วถ้าเราทำเม็ดขายแห้งก็กิโลละ 100นั่นก็หมายความถ้าลูกสุกก็ตันละ 10,000 บาท ถ้าเป็นเม็ดก็ตันละแสนนะครับ ก็ขอขอบคุณกับท่านผู้ใหญ่นะครับ ที่ให้อะไรนะให้ลูกบ้านอะไรต่ออะไรมาแนะนำให้ลูกบ้านลูกบ้านพอพูดเสร็จปั๊บลูกบ้านเอาเลย
ครับ
โอ้โห
เขาสนใจครับ
สนใจเลย แล้วลองกันเลยเนาะ
ลองเลย
เดี๋ยวธันวาเนี่ยอันนี้เดือนพฤศจิกาเนาะ
พฤศจิกาครับ
พฤศจิกาเดือนหน้าเดี๋ยวปลูกเลยอ้าว
ครับ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณไว้เท่านี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ